เวลามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นในโลกโซเชียลมีเดีย เรามักจะเสพในสิ่งที่จะเป็นข้ออรรถข้อธรรม แล้วก็เป็นกรอบแนวความคิดที่จะสามารถเสริมหรือเพิ่มเติมสติปัญญา ในเลเวลที่เรามีนะ ส่วน ความเห็นทั่วๆไปเราจะไม่เสพ เนื่องจากว่าเราสามารถที่จะเลือกเสพได้ โดยเฉพาะความเห็นของท่านศาสตราจารย์ดรอุทิศสิริวัลและก็ท่านนายพลแล้วก็นอกจากนั้นก็มีข้าราชการน้ำดีเดี๋ยวจะเลื่อนให้ให้ดูแล้วก็อ่านไปพร้อมกันอย่างท่านเป็นห่วงเรื่องเกี่ยวกับศาสนาท่านศาสตราจารย์ท่านได้ไปอ่าน comment แล้วรู้สึกถูกใจท่านบอกเสียงสะท้อนด้วยความห่วงใยเป็นห่วง ลงให้ผู้นำที่กำกับดูแลชาวบ้านเงี่ยงหูฟังพระท่านบ้าง คือท่านก็ชอบอ่านความเห็นตรงๆง่ายๆไม่มีอะไรที่ซับซ้อนชัดเจนตรงประเด็น ยิ่งปกครองวัดมากๆก็ยิ่งต้องฟังมากๆสามร้อยหกสิบองศาอย่างเช่นท่านดรแม็ก ภัคสิทธิ์นี่นะฮะท่านบอกว่าน่าห่วงพระพุทธศาสนานะทำไมสนงคือสำนักงานพระพุทธศาสนา มหาเถรสมาคมถึงได้ ได้กระตือรือร้นในการนำคำบัญญัติใหม่ให้พระสงฆ์และพุทธศาสนิกชนมาใช้ กันแบบทั่วประเทศบทพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณในบทอิติปิโสที่เราสวดมนต์สรรเสริญพระรัตนตรัยในการเวียนรอบประทักษิณดีงามถูกต้องครบจบใน การพรรณนาสรรเสริญคุณพระรัตนตรัยได้ถูกต้องดีแล้วทำไมต้องให้พระที่บวชยี่สิบพรรษาที่ไม่รู้ภาษาบาลีศึกษาอ่านพระไตรปิฎกแปลมาแล้วก็ตีความพระธรรมวินัยแบบผิดๆมาชี้นำพระสงฆ์พุทธศาสนิกชนทั่วทั้งสังฆมณฑลแบบนี้ในพระมหาเถรสมาคมก็เต็มไปด้วยเปรียญธรรมเก้าประโยคท่านก็ไม่ได้พิจารณาให้รอบครอบก่อนมิได้หรือหรืออย่างไรนะฮะใครเสนออะไรมาท่านก็โอนอ่อนไปตามเขาแบบนั้นหรือ ขอมหาเถรสมาคมผู้มากด้วยบารมีทุกองค์ได้โปรดเมตตานุเคราะห์ช่วยพิจารณาเรื่องทุกเรื่องของพระพุทธศาสนาให้ถ้วนถี่ก่อนประกาศด้วยครับอันนี้น่าจะกรณีของ <coughs> น่าจะเป็นของธรรมนาวานะแล้วก็เกี่ยวกับ คฤหัสถ์ญาติโยมมาสอนธรรมนะฮะ ทีนี้ มาดูความเห็นของท่านพลตรีนเรศจิตรักอันนี้ท่านชื่นชมชื่นชมท่านศาสตราจารย์ดรอุทิศสิริวัล นะฮะเรื่องกรณีที่ท่านได้รับรางวัลนะรางวีรางวัลเกี่ยวกับผลงานทางด้านพระพุทธศาสนา ท่านจะชมกันแบบปัญญาชนนะท่านบอกว่ากราบน้อมบูชาท่านอาจารย์ชมวาระอย่างน้อยเกินร้อยปีเถิดและก็ขอแสดงความยินดีอย่างยิ่งกับรางวัลอันเป็นสุดยอดแห่งราชบัณฑิตที่ท่านอุทิศน้องรักเหมาะสมที่สุดที่ได้รับครับ ท่านน้องคือราชบัณฑิตนะที่คณะสงฆ์และทุกวงการในสังคมต่างยกย่องชื่นชมโดยยิ่งครับ ท่านศาสตราจารย์ดรอุทิศในฐานะศิษย์น้องก็ได้ตอบรับพลตรีนเรศจิตรักซาบซึ้งใจนักในถ้อยคำอันเป็นกำลังใจกราบขอบพระคุณในเมตตาท่านพี่นายพลที่มีให้น้องๆชาววัดครับเนี่ยฟังดูแล้วอ่านดูแล้วรู้สึกว่า ชุ่มชื่นหัวใจเราก็อยากจะนำมาตีแผ่และเก็บไว้เป็น history แล้วก็มีอีก อันนี้เป็นอ่า เอฟ ซี ก็คงจะไม่ เอฟ ซี ถ้าทีเดียวหรือจะเป็นก็ไม่แน่ใจเขาก็ติดตามเราทาง TikTok วิปัสสนาจารย์อันนี้เขาขอบคุณสวัสดีแล้วก็รอชมคลิป เราก็บอกยินดีและขอบคุณแล้วก็จะนำส่งเรื่อยขอบคุณมากค่ะท่านที่ท่านฟังเสียงเล็กจากคนธรรมดาคนหนึ่งขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งค่ะ คือจริงๆก็ไม่ได้ว่าใครเล็กใครใหญ่หรอกอะไรที่มันเป็น สรรสาระอันจะนำส่งได้เราก็จะเพียรพยายามที่จะนำส่งให้ครบตามเวลาที่พอที่จะจัดสรรได้อำนวยการได้ซึ่งก็นานแล้วเผื่อจะได้มาลำดับเรียงตามขั้นตามตอนอะไรมันมีเหตุการณ์บางอย่างแทรกเข้ามาเราก็เอาเหตุการณ์นู้นนี่มาผสมปนเปกันเลยไม่ค่อยได้มีเวลาจัดสรรอีกคนหนึ่งก็สวัสดีค่ะขออนุญาตนำคลิปของอาจารย์เนี่ยไปลงในช่องได้ไหมคะก็เห็นว่ามีประโยชน์และก็มีคุณภาพมากค่ะอันนี้ก็ตอบเขาไปแล้วซึ่งเป็นแม่น้องไผ่อยู่ในตะกร้าซึ่งเขาก็ลงธรรมะธรรมโมอะไรเยอะแยะมากมายอันจะเป็นประโยชน์และสาระแก่มวลชนและกัลยาณมิตรต่อไปแล้วก็มีอีกท่านหนึ่งที่น่าติดตามน่าจะเป็น สายข้าราชการ แล้วก็เป็นผู้ที่มีความ ใส่ใจในระเบียบวินัยของข้าราช คงจะทำงานอยู่ในองค์กรและหน่วยงานของกระทรวงทบวงอะไรสักอย่างนี่แหละ แต่ว่าขอนำความคิดความเห็นเขาอนุญาตเขาก็แล้วกันนำมาตีแผ่และก็ลงเป็นสตอรี่ให้คนได้เห็นว่าแบบอย่างที่ดีมีค่ากว่าคำสอนเขาก็จะขอบคุณสำหรับคนที่ให้ความเห็นสวัสดีบางคนก็ชื่นชมสรรเสริญมาเขาก็ขอบคุณเกือบจะทั้งนั้นเลยซึ่งเขาให้เกียรติแม้จะเป็นเล็กๆน้อยๆพอเราไป comment เขาก็ให้เกียรติ ซึ่งแม้จะไม่ได้รู้จักมักคุ้นกันไม่ได้เจอไม่ได้เจอกันไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวในฐานะต่างก็น่าจะเป็นบุคคลสาธารณะใน เลเวลของแต่ละท่านแต่ละคนเราบอกว่าสัมมานาพระพุทธหรือท่านอาจารย์ได้กล่าวไว้ว่าใจดีสิ่งใดๆดีด้วยใจเสียสิ่งใดๆเสียหมดเลยนะโลกมืดมัวมองไม่เห็นนั่นคือใจเขาก็สวัสดีค่ะอาจารย์ขอบคุณสำหรับข้อคิดเตือนใจดีๆนะคะแล้วก็มีคนชมขอให้ประสบความสำเร็จที่ราชการสูงๆนะครับอะไรประมาณนั้น นะฮะแล้วก็มีคำที่เราบอกความรู้ อ่าที่ก่อตัวเป็นสติปัญญาต้องใช้เวลาศึกษาเรียนรู้ชั่วอายุส่วนความรู้ภายในอาศัยเวลาขัดเกลาจากประสบการณ์จริงล้วนๆสาดส่องรอบด้านชื่นชมเขาก็ขอบพระคุณอาจารย์อย่างสูงค่ะซึ่งก็ไม่ได้รู้จักอย่างที่พูดนะฮะแล้ว comment หลายๆกรณีที่เขาลงแล้วมันรู้สึกว่าเป็นแบบอย่างให้กับอนุชนคนรุ่นหลังเราบอกว่าศาสนทายาท อาศัยศาสนธรรมศาสนธรรมก็อาศัยศาสนบุคคลนะฮะเหตุแห่งธรรมจักรจึงอาศัยพุทธบริษัทเป็นหน่อเนื้อเชื้อพุทธชินวรชื่นชมยิ่งนักแหละเขาก็ขอบพระคุณอาจารย์อย่างสูง อันนี้เขาก็ขอให้หนุนประสบความสำเร็จรุ่งเรืองนะคะคำอวยพรต่างๆนี่คือบุคคลที่เรานำมาลงแล้วก็เอามาเป็นแบบอย่างเพื่อให้คนอื่นๆที่ไปดูไปชื่นชมก็จะได้เห็นถึงบริบทต่างๆอันควรค่าแก่การนำมาตีแผ่แล้วก็เป็นต้นแบบในการเรียนรู้นะฮะเข้าไปดูไปชมกันได้เราจะขึ้นชื่อริทเขาไว้แล้วก็ขออนุญาตนำมาตีแผ่ในที่นี้ด้วยก็อีกเยอะแยะมากมายนะฮะที่ยังไม่ได้มีเวลาในการจัดสรรนำมาลงก็ขอให้เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ถ้ามีอะไรจะเป็นไปเพื่อการติชม comment ไว้ได้เลยโอเคอนุโมทนาทุกคนทุกท่านด้วยนะ